ทุกคนครับ ตั้งแต่ 5 โมงเย็น ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง เสร็จเรียบร้อยสำหรับ ที่เก็บชุดของทีมงานหมอลำใจเกินร้อย อันนี้เพิ่งจัดแล้วพี่น้องครับ เพิ่งเรียงขึ้น ชุดของวงนะครับ ชุดศิลปินของวง ตู้เก็บของวง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเมี้ยนขึ้น เฮาเมี้ยนจากข้างล่างขึ้นเทิงบ้านพี่น้องครับ โอ้ย มันแม่นสร้างบ้าน นี่เขาก็จะเป็นชุดเก่าๆ บ้าง ชุดที่ว่าใส่ปีที่แล้ว ปีที่ว่าเฮาใส่อยู่ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ที่ว่าคนลงไปที่ว่าเฮาเอาเข้ามาเมี้ยนในบ้านพัก เฮาก็จะเก็บไว้ถ้าซักพร้อมกันตอนปิดวงครับ อันที่เราไม่ได้ใช้แล้ว หรือใช้ปีที่แล้ว ปีก่อนๆ ก่อนๆ เราก็เก็บขึ้นบนที่เก็บชุดนะครับ ที่จริงจะหลายกว่านี้พี่น้องครับ สิแน่นแฮง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ให้ทีมงานเสียงอีสาน อีกส่วนหนึ่งก็ทันได้เก็บมาครับ เพราะว่าอยู่ข้างนอกอยู่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จาก 5 โมงจน 2 ทุ่มกว่า โดยครูต้อย เบิร์ด เบียร์ พี่ปอน โหน่ง นี่พี่น้องครับ ต่อไปเขาจะเปิดคอนเสิร์ตท่าลำซิ่ง กำลังซ้อมท่าเต้นพี่น้องครับ ขอบคุณทุกๆ คนที่โอนกำลังใจให้นะครับ สาวเบียร์กำลังจะเปิดลำซิ่งติ กำลังจะกางผ้าสากติ เรียบร้อยครับ อันนี้ทำแบบไม่มีค่าตัวนะครับทุกคนครับ แจ้งให้ทราบเลยว่าเราไม่ได้ค่าตัวจากตรงนี้ เพราะเฮ็ดด้วยใจพี่น้องครับ เอาใจทำทั้งนั้น บอกเลย ให้ใจทั้งนั้น คันว่าเอาค่าตัว บ่มีมาจากคน คันว่าแบบว่าไม่มีค่าตัวให้นะทุกคน สิบ่มาดอก อีหลี ส่วนมาก บอกได้เลยพี่น้องครับ
เยี่ยมมากนะ
อันนี้เราเป็นจิตอาสาทำให้วงนะครับ เมี้ยนหลายรอบแฮงหม่องนี่ เราทำด้วยใจทั้งนั้น ที่จริงหม่องนี้สิเอาขึ้นได้สูงแฮงพี่น้อง นี่ แต่ว่าเพิ่นติดฝ้าแล้วก็เลยได้ส่ำนี้ สิซ้อนกันได้สามสี่ชั้น บ่ได้กระบะอิหยังก็ซ้อนแบบสูงเลย นี่ ชั้นเทิงสุดซ้อนได้แบบสูง แต่ว่าเพิ่นเอาฝ้ามาติด ก็เลยได้ถุงเดียว <laughs> ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเพิ่นให้หม่องอยู่หม่องเซา ให้น้ำให้เฮากิน กะบุญเฮาแล้วพี่น้องครับ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ